สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไป Manifest ได้อย่างถูกต้องนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสมองของเราค่ะ พูดถึงในเรื่องของคลื่นสมอง ในสมองของเราเนี่ยมีเซลล์ประสาทมากมายเลยนะคะ แล้วเซลล์ประสาทเหล่านี้ก็เชื่อมต่อกันโดยการส่งกระแสไฟฟ้าค่ะ แล้วเขามีการ connect กันเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น มันจึงทำให้คลื่นสมองของเรามันแตกต่างกันไปตามที่สิ่งเร้าหรือว่าอะไรมากระทบนะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะได้ใช้เครื่อง EEG ค่ะ ในการวัดคลื่นสมองของเรานะคะ ว่ามันมีความถี่ที่แตกต่างกันไป ความแตกต่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคลื่นสมองทั้ง 4 แบบมีอะไรบ้างนะคะ คลื่นสมองแรกนะคะ เป็นคลื่นสมองในระดับเบต้าค่ะ เบต้าเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ระหว่าง 12 เฮิรตซ์นะคะ ถึง 27 เฮิรตซ์ค่ะ คลื่นสมองนี้นะคะ เป็นคลื่นสมองที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีการเคลื่อนไหวดังนั้นก็คือคลื่นสมองที่เราใช้กิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน คลื่นสมองที่2นะคะ คือคลื่นสมองระดับอัลฟาค่ะ คลื่นสมองนี้เป็นคลื่นสมองที่มีการผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ มีสติในการจับความคิดทำให้มีความคิดเชิงบวกมากขึ้น คลื่นสมองนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ชอบการเรียนรู้ค่ะ หรือว่าการคิดแบบเชิงสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นน้องๆนะคะที่อยากที่จะอ่านหนังสือแล้วความจำดี ให้อยู่ในคลื่นสมองของอัลฟาค่ะ มันจะทำให้บันทึกแล้วก็จดจำอะไรได้มากขึ้นนะคะ ทำให้มีสมองที่ชาญฉลาดค่ะ คลื่นสมองที่3นะคะ เป็นคลื่นสมองที่เรียกว่าเทต้าค่ะ เทต้านี้นะคะ จะเป็นคลื่นที่อยู่ในภาวะของการเกือบที่จะหลับแล้วค่ะ แต่ว่าไม่หลับค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีสติรู้ตัวเท่ากับคลื่นของอัลฟานะคะ ก็คือเป็นคลื่นที่มีความถี่แล้วก็มีความการรอบของการเหวี่ยงอะค่ะ มีความกว้างมากขึ้น แล้วก็เราจะเปลี่ยนไปที่คลื่นสมองที่4นะคะ ก็คือคลื่นสมองแบบเดลต้า แน่นอนที่สุดค่ะ ก็คือคลื่นสมองแบบที่เราหลับไปเลยนะคะ คลื่นสมองนี้ไม่รู้ตัวค่ะ ไม่มีสติ แล้วก็ จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะคลื่นสมองทั้ง 4 คลื่นนี้นะคะ มีความสำคัญมากต่อการที่เราจะ manifest นะคะ ถ้า manifest นั้นจะหมายถึงว่าให้เราเชื่อในสิ่งที่เรา ต้องการหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็นคนคนนั้นแล้วให้เราเชื่อว่านะตอนนี้เราได้รับสิ่งนั้นแล้วเราเป็นคนคนนั้นแล้ว ดังนั้นถ้าเราจะบอกตัวเองแบบนี้ เราจะต้องบอกตัวเองตอนไหนคะ ถ้าเรามาบอกตัวเองในช่วงของคลื่นสมองที่เป็นเบต้า แน่นอนที่สุด ถ้าเราบอกตัวเองในระดับของจิตเราที่เป็นจิตสำนึก จิตสำนึกจะไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นค่ะ จิตสำนึกเขาจะคิดแต่สภาพความเป็นจริงที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราร่ำรวย ทั้งๆที่เรามีหนี้สิน เรา ขาดแคลนอยู่ณเวลานี้ เราไม่ได้รวยค่ะ เพราะฉะนั้นสมองเราต่อต้านแน่นอนกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าคลื่นเบต้าเป็นคลื่นที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน จิตสำนึกทำงานเต็มที่ในคลื่นสมองแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกตัวเองค่ะ ตลอดทั้งวันว่าเราร่ำรวย เรามั่งคั่ง ฉันสวย ฉันผอม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผลค่ะ เพราะเราไปบอกกับจิตสำนึกของเรา มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนความคิดหรือความรู้สึกได้ เพราะจิตของเราอยู่ในปัจจุบันณเวลาที่เราเป็นณวันตอนนี้นะคะ ดังนั้นคลื่นสมองที่เหมาะกับการที่เราจะทำ manifest ก็คือคลื่นระดับของ High Alpha ถึง Theta ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่า High Alpha เนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่มีความสงบมากค่ะ แล้วก็ไปจนถึง Theta ที่กึ่งหลับกึ่งตื่น เป็นคลื่นที่ประตูของจิตใต้สำนึกเริ่มเปิด แล้วก็เชื่อมต่อกับจิตสำนึก ดังนั้นการใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปใน ประตูที่เขาเปิดไปสู่จิตใต้สำนึกนี้นะคะ มันจะทำให้จิตใต้สำนึกได้รับรู้ค่ะ ที่ว่าเราอยากจะทำอะไรในข้อมูลใหม่ๆที่ใส่เข้าไปนะ อยากให้เพื่อนๆมองภาพอย่างนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเป็นเบต้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องทำกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อนๆไม่สามารถที่จะใช้คลื่นสมองของอัลฟากับเทต้าในการทำได้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆต้อง active ค่ะ เพื่อนๆต้องใช้ความคิด เพื่อนๆต้องทำงาน เพื่อนๆต้องเรียนหนังสือ เพื่อนๆต้องเจอผู้คน ถ้าเพื่อนๆมัวแต่มาใช้คลื่นสมองของอัลฟากับเทต้าหรือเดลต้า เพื่อนๆอาจจะง่วงๆซึมๆตลอดนะคะ อะไรแบบนี้ พอเราจะเข้านอนนั่นแหละค่ะ คลื่นสมองของเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นอัลฟาละ เพราะว่าเราเริ่มง่วง เพราะฉะนั้นคลื่นสมองจะเริ่มสงบขึ้นค่ะ เพราะเราไม่ต้องมา ปะทะหรือว่าอะไรใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันไม่ต้องมาเจอใครทั้งนั้น เพราะว่าเรากำลังจะเข้านอนแล้ว ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มง่วงง่วง มากที่สุด นั่นแหละคือเข้าสู่เทต้าแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ที่บอกว่าประตูจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาเปิดรับแล้ว ดังนั้นเราใส่ข้อมูลที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเข้าไปเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปได้ แล้วเพื่อนๆก็จะหลับไปค่ะ หลับไปนี่ก็คืออยู่ในคลื่นสมองของเดลต้าซึ่งจิตใต้สำนึกเปิดเต็มที่เลยทำงานเต็มที่ในคลื่นสมองเดลต้าดังนั้นก่อนที่เขาจะเข้าสู่คลื่นสมองแบบหลับไปเนี่ยนะคะ เขามีข้อมูลใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอมีข้อมูลใหม่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เพื่อนๆก็จะหลับไปกับข้อมูลใหม่ตรงนี้นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะ
นี้นะคะ
ได้พูดถึงเรื่องคลื่นสมองค่ะ แล้วคลื่นสมองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นดร.โจ ดิสเพนซา ดร.บูสหรือว่า วิธีของ Silva Method นะคะ ก็ใช้คลื่นสมองเนี่ยเป็นหลักค่ะ ในการที่จะ ทำให้คนเราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็ manifest ได้ถูกช่วงเวลาสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสมาธินะคะ ถ้าเราไม่อยากทำสมาธิ เราก็ต้องรู้จักใช้คลื่นสมองของเราให้เป็นประโยชน์ค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราต้องการที่จะใส่ข้อมูลใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกเรา ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลง เราต้องรีโปรแกรมจิตของเราค่ะ แล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือช่วงก่อนนอน เพราะว่าเป็นช่วงที่คลื่นสมองของเราทำงานในระดับของจิตใต้สำนึก ประตูของเขาได้เริ่มเปิดแล้วค่ะ เปิดเราก็ใส่ข้อมูลลงไป แล้วเขาก็จะจดจำไปในโลกของเขาค่ะ คือโลกของจิตใต้สำนึก เพราะว่า มันจะไปอยู่ในช่วงของการนอนหลับ แล้วเราก็จะหลับไปกับข้อมูลตรงนั้นค่ะ ข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลที่เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับคลื่นสมองของเราค่ะ แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ